การศึกษาแต่ว่าไปกันที่จังหวัดพะเยาครับมีการส่งเสริมเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับโดยที่ทางด้านของมูลนิธิคุณพุ่มได้มีการมอบทุนการศึกษาที่จังหวัดพะเยาประจำปีการศึกษา 2568 ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยานายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา 2568 โดยจังหวัดพะเยามีนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวน 101 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นทั้งสิ้น 550,000 บาท โดยมีผู้แทนนักเรียน 10 รายครับเข้ารับประทานทุนสนับสนุนการศึกษาในครั้งนี้
สำหรับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มเกิดจากพระดำริและพระเมตตาของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงเล็งเห็นว่าเด็กออทิสติกและเด็กพิการยังไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงจึงได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มและดำเนินการมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 เป็นต้นมา